เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนเรียน น้องๆ มีเอกสารประกอบการเรียนกันหรือยังคะ เข้าไปโหลดฟรีได้ที่แอป Nestle School ทั้งใน iOS และ Android เลย
สวัสดีค่ะน้องๆ กลับมาพบกันอีกเช่นเคยนะคะ กับเจาะข้อสอบ เก้า วิชาสามัญชีววิทยา ของอาจารย์สมานแก้วไวยยุทธชุดที่ สี่ ค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะ เราก็มาต่อกันที่ข้อ เจ็ดสิบเจ็ด กันเลย ข้อ เจ็ดสิบเจ็ด โจทย์ถามว่า ลักษณะการมีเขายาวในแกะ ควบคุมโดยยีน H ใหญ่นะคะ และเป็นลักษณะ sex limited ปรากฏเฉพาะในแกะตัวผู้เท่านั้น จากการผสมพันธุ์ระหว่างแกะเขากุดสองตัว พบว่าลูกตัวผู้ที่เกิดขึ้นมีทั้งเขายาวและเขากุด ข้อใดคือจีโนไทป์ของแกะที่เป็นแม่และพ่อตามลำดับค่ะ อ่ะ ซึ่งแต่ละ choice นะคะ choice หนึ่งถึง choice ห้าเนี่ยก็ให้จีโนไทป์ของแกะที่เป็นแม่และพ่อมาแตกต่างกัน อาจจะเป็น H ใหญ่ H ใหญ่ H ใหญ่ H เล็ก หรือว่า H เล็ก H เล็ก ผสมกันสลับกันไป แต่ข้อนี้เนี่ยเขามีการพูดถึงลักษณะที่เป็น sex limited ใช่ไหม โดยข้อนี้ลักษณะ sex limited เนี่ยก็คือการมีเขายาวในแกะนั่นเอง ซึ่งมันถูกควบคุมด้วยยีน H ใหญ่ ก่อนอื่นเราต้องรู้ก่อนว่าลักษณะ sex limited เนี่ยคืออะไรนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลย Sex limited trait นะคะ หรือว่าภาษาไทยเนี่ยเราจะเรียกว่าพันธุกรรมจำกัดเพศค่ะ Sex limited เนี่ยมันหมายถึงเป็นลักษณะที่ถูกควบคุมโดยยีนบนโครโมโซมร่างกายนะคะ แต่ว่ามันจะสามารถแสดงออกเฉพาะในเพศใดเพศหนึ่งเท่านั้นค่ะเป็นลักษณะที่ถูกควบคุมด้วยโครโมโซมร่างกายหรือว่าออโตโซมนะคะแต่จะสามารถแสดงออกในเพศใดเพศหนึ่งเท่านั้นค่ะ อ่ะ ยกตัวอย่างนะคะ สำหรับข้อนี้เนี่ยเขา ให้ลักษณะที่เป็น sex limited เนี่ยเป็นการมีเขายาวในแกะใช่ไหม เราจะมาดูกันว่า จีโนไทป์แต่ละแบบเนี่ยที่ที่แสดงถึงการมีเขายาวเนี่ย ถ้าสมมุติเป็นในแกะเพศผู้กับแกะเพศเมียเนี่ยมันจะแสดงลักษณะ ที่เราเห็นเนี่ยออกมาแตกต่างกันยังไงนะคะแบบลักษณะจีโนไทป์แบบไหนจะทำให้แกะเพศผู้เป็นเขายาวหรือเขากุดบ้างนะคะเดี๋ยวมาดูกัน โจทย์เนี่ยเขากำหนดให้ลักษณะการมีเขายาวในแกะเนี่ยถูกควบคุมโดยยีน H ใหญ่ใช่ไหมอ่ะเพราะฉะนั้นจีโนไทป์เนี่ยมันก็จะมีได้สามแบบด้วยกัน ก็คือ H ใหญ่ H ใหญ่ H ใหญ่ H เล็ก แล้วก็ H เล็ก H เล็ก มาดูที่แกะเพศผู้กันก่อนค่ะสำหรับแกะเพศผู้เนี่ยก็คือถ้ามียีนจีโนไทป์เป็น H ใหญ่ H ใหญ่เนี่ยแน่นอนว่าก็จะแสดงออกลักษณะเป็น เขายาวแน่นอน ถ้าเป็นจีโนไทป์ H ใหญ่ H เล็กเนี่ย H ใหญ่มันก็ยังข่ม H เล็กได้ เพราะฉะนั้นเราก็ยังเห็นลักษณะเป็นเขายาวค่ะ ส่วนถ้าเป็นจีโนไทป์ H เล็ก H เล็กเนี่ย ก็อันนี้ก็จะเป็นลักษณะเป็นเขาสั้นนั่นเอง หรือว่าเขากุดนะคะ อ่ะ ส่วนในแกะเพศเมียเนี่ยไม่ว่าจะมีจีโนไทป์แบบไหน H ใหญ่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  H เล็ก หรือว่า H เล็ก H เล็กเนี่ยทั้งหมดนะคะ จะแสดงลักษณะเป็นเขากุดทั้งหมดเลย อ่ะสำหรับแกะเพศเมียนะคะไม่ว่าจะจีโนไทป์แบบไหนก็จะเป็นเขากุดทั้งหมด อันนี้นะคะก็เป็นข้อมูลเกี่ยวกับ sex limited หรือว่าพันธุกรรมจำกัดเพศนะคะแล้วก็ตอนนี้น้องๆรู้แล้วว่าจีโนไทป์แต่ละแบบเนี่ยมันจะแสดงออกลักษณะที่แตกต่างกันในแกะเพศผู้และเพศเมียยังไงบ้างนะคะทีนี้เราย้อนกลับไปดูโจทย์กันเลย โจทย์เนี่ยเขาถามว่าการจากการผสมพันธุ์ระหว่างแกะเขากุดสองตัวใช่ไหมเขาพบว่าลูกตัวผู้ที่เกิดขึ้นเนี่ยมีทั้งเขายาวและเขากุดเลยเพราะฉะนั้นเขาก็เลยอยากรู้ว่าจีโนไทป์ของแกะที่เป็นแม่และพ่อเนี่ยมันเป็นยังไงนะคะตามลำดับ อ่ะเรามาไล่ดูทีละ choice กันเลยเริ่มกันที่ choice ข้อหนึ่งนะคะเขาบอกว่าจีโนไทป์ของแกะที่เป็นแม่เนี่ยเป็น H เล็ก H เล็กส่วนจีโนไทป์ของแกะที่เป็นพ่อเป็น H ใหญ่ H เล็กอ่ะ สำหรับ แกะเพศเมียเนี่ยหรือว่าแกะที่เป็นแม่เนี่ยพี่บอกแล้วใช่ไหมว่าไม่ว่าจีโนไทป์แบบไหนมันก็เป็นเขากุดทั้งหมดเลยแต่ว่าแกะเพศผู้เนี่ยจะมีลักษณะที่เป็นเขากุดได้จะต้องมีจีโนไทป์แบบเดียวก็คือ H เล็ก H เล็กนั่นเองแล้วข้อนี้เนี่ย เขาเป็นการผสมพันธุ์ระหว่างแกะเขากุดทั้งสองตัวใช่ไหม แต่อันเนี้ยในแต่ละ choice เนี่ยเขาให้จีโนไทป์ของแกะที่เป็นแม่และพ่อมาตามลำดับแสดงว่าใน choice ข้อหนึ่งเนี่ย แกะที่เป็นพ่อหรือว่าแกะเพศผู้เนี่ยจะมีจีโนไทป์เป็น H ใหญ่ H เล็กทีเนี้ย พี่บอกแล้วว่าจีโนไทป์ H ใหญ่ H เล็กเนี่ย สำหรับในแกะเพศผู้เนี่ยมันจะเป็นแกะเขายาว ซึ่งมันก็ขัดแย้งกับที่เขาบอกว่ามันเป็นการผสมพันธุ์ระหว่างแกะเขากุดใช่ไหมเพราะว่าอันเนี้ย มันเป็นแกะเขายาว อ่ะ เพราะฉะนั้น choice หนึ่งเนี่ยเราก็ไม่ต้องไปคิดเลยว่าลูกตัวผู้ที่ออกมาเนี่ยมันจะมีโอกาสเป็นเขายาวเขากุดยังไงได้บ้างเพราะว่ามันผิดตั้งแต่จีโนไทป์ของพ่อแล้วค่ะจีโนไทป์ของพ่อเนี่ยจีโนไทป์แบบเนี้ยมันแสดงออกเป็นเขายาว มันก็ขัดแย้งกับที่เขาบอกว่ามันเป็นแกะเขากุดสองตัวผสมกันเราก็ตัด choice หนึ่งทิ้งไปเลย ต่อมา choice สองนะคะแกะที่เป็นแม่เนี่ยเขาบอกว่าจีโนไทป์เป็น H ใหญ่ H เล็กแกะที่เป็นพ่อจีโนไทป์ก็เป็น H ใหญ่ H เล็ก เหมือนเดิมเลย สำหรับแกะที่เป็นพ่อนะคะหรือว่าแกะตัวผู้เนี่ย จีโนไทป์ H ใหญ่ H เล็กเนี่ยมันแสดงลักษณะเขายาวใช่ไหมก็เลยจะขัดแย้งกับที่เขาบอกว่ามันเป็นการผสมพันธุ์ระหว่างแกะเขากุดทั้งสองตัว choice สองเราก็ตัดออกไปได้อีกเช่นเดียวกันค่ะโดยไม่ต้องไปคิดเลยนะว่าลูกตัวผู้เนี่ยมันจะมีเขายาวเขากุดยังไงได้บ้างอ่ะ เพราะฉะนั้นเราตัด choice หนึ่ง choice สองได้แล้ว เราไปต่อกันที่ choice สามค่ะ choice สามเนี่ยเขาบอกว่า เอ่อจีโนไทป์ของแกะที่เป็นแม่เนี่ยเป็น H ใหญ่ H เล็กและจีโนไทป์ของแกะที่เป็นพ่อเป็น H เล็ก H เล็กอ่ะอันเนี้ย จีโนไทป์ของพ่อเนี่ยถูกแหละเพราะว่า H เล็ก H เล็กเนี่ยมันก็จะแสดงลักษณะเป็นเขากุดใช่ไหมในเพศผู้ ดังนั้นสำหรับ choice ข้อสามเนี่ยเราก็ต้องมาคิดว่าจีโนไทป์ของของแม่และพ่อแบบเนี้ยจะให้ลูกตัวผู้ที่มีเขายาวและเขากุดยังไงได้บ้างนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันเลย choice สามนะ จีโนไทป์ของแม่และพ่อเป็นแบบนี้ใช่ไหม เราก็จะมาหาจีโนไทป์ของลูกค่ะด้วยการจับคู่กันเลย อ่ะ เอาตัวแรก จับคู่กับตัวแรกนะคะเราก็จะได้ออกมาเป็น H ใหญ่ H เล็กใช่ไหม เอาตัวแรกจับคู่กับตัวที่สองก็ยังได้ออกมาเป็น H ใหญ่ H เล็ก ทีนี้เอาตัว หลังจับคู่กับตัวแรกบ้าง ก็ได้ออกมาเป็น H เล็ก H เล็ก แล้วก็เอาตัวหลังจับคู่กับตัวหลัง ก็ได้เป็น H เล็ก H เล็ก เช่นเดียวกัน เพราะฉะนั้น ถ้าสมมุติว่าเป็นแกะเพศผู้เนี่ย ลูกที่ได้เนี่ย จะมีจีโนไทป์ได้สองแบบใช่ไหมก็คือ H ใหญ่ H เล็ก และ H เล็ก H เล็ก ซึ่ง H ใหญ่ H เล็ก ในแกะเพศผู้เนี่ย แสดงลักษณะเขายาวใช่ไหม ส่วน H เล็ก H เล็ก แสดงลักษณะเขากุด เพราะฉะนั้น เราก็จะได้ว่า ถ้าแม่และพ่อแกะเนี่ยมีจีโนไทป์แบบนี้เนี่ย ลูกออกมาที่ได้ ลูกที่ได้ออกมาเนี่ย ลูกเพศผู้จะแสดงลักษณะได้ทั้งเขายาวและเขากุดนั่นเอง ซึ่งมันก็สอดคล้องกับที่โจทย์เขาบอกมาใช่ไหมว่า ลูกตัวผู้ที่เกิดขึ้นเนี่ยมีทั้งเขายาวและเขากุด เพราะฉะนั้น choice สามนั่นแหละ จึงเป็นจีโนไทป์ที่ถูกต้องของแม่และพ่อแกะตามลำดับค่ะ แต่ทีนี้เดี๋ยวเราไปดู choice สี่กับห้ากันเนอะว่ามันผิดยังไงนะ สำหรับ choice สี่ค่ะ เขาบอกว่าจีโนไทป์ของแกะที่เป็นแม่และพ่อเนี่ยเป็น H เล็ก H เล็กเหมือนกันผสมกันเองทั้งคู่ อ่าสำหรับข้อนี้เนี่ยจีโนไทป์ของพ่อก็ถูกต้องอยู่แล้วนะ เพราะว่าในแกะเพศผู้เนี่ย H เล็ก H เล็กก็แสดงลักษณะเขากุดใช่ไหม อ่ะ เพราะฉะนั้นเราก็ต้องมาคิดว่า จีโนไทป์ของแม่และพ่อแบบนี้เนี่ย ลูกที่เกิดขึ้นเนี่ยจะมีเขายาวเขากุดยังไงได้บ้าง เดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ อ่ะสำหรับ choice สี่นะคะ เป็นการผสมระหว่างจีโนไทป์ H เล็ก H เล็กด้วยกัน อ่ะ เราเอาตัวแรกค่ะ จับคู่กับตัวแรกเราก็ได้ออกมาเป็น H เล็ก H เล็ก ตัวแรกจับคู่กับตัวหลังก็ได้ H เล็ก H เล็ก เอาตัวหลังจับคู่กับตัวแรกก็ได้ H เล็ก H เล็ก และตัวหลังจับคู่กับตัวหลังค่ะ ก็ยังได้ H เล็ก H เล็กอยู่ เพราะฉะนั้น สำหรับจีโนไทป์ของพ่อและแม่ใน choice ที่สี่เนี่ย เราจะได้ว่าลูกที่ออกมาเนี่ยก็จะได้มีจีโนไทป์แค่อย่างเดียวคือ H เล็ก H เล็ก ซึ่ง H เล็ก H เล็กในแกะเพศผู้นะคะ จะแสดงลักษณะเขากุดใช่ไหม เป็นเขากุดเท่านั้น แต่โจทย์เนี่ยเขาบอกว่า ลูกตัวผู้ที่เกิดขึ้นเนี่ยมีทั้งเขายาวและเขากุด แต่ สำหรับ choice สี่เนี่ย ลูกที่เกิดขึ้นมีแต่ลักษณะเขากุดเท่านั้น มันก็เลยขัดแย้งกับที่โจทย์เขาบอกมานั่นเอง เราก็ตัดทิ้งไปค่ะสำหรับ choice ข้อสี่ ต่อมามาดู choice ข้อห้า choice สุดท้าย choice ข้อห้าเนี่ยเขาบอกว่าเป็นการผสมระหว่าง จีโนไทป์ H เล็ก H เล็กของแม่และจีโนไทป์ขออภัยค่ะจีโนไทป์ H ใหญ่ H ใหญ่ของแม่และ H เล็ก H เล็กของพ่อ ซึ่ง สำหรับ จีโนไทป์ของพ่อเนี่ยก็มีก็ถูกต้องอยู่แล้วเป็นไปได้เนอะเพราะว่า H เล็ก H เล็กเนี่ยในแกะเพศผู้ก็จะแสดงลักษณะเขากุดใช่ไหมเราก็ต้องมาคิดต่อว่าจีโนไทป์ของแม่และพ่อใน choice เนี้ยจะได้ลูกออกมาที่มีลักษณะเขายาวและเขากุดยังไงบ้างนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันเลย สำหรับ choice ข้อห้านะคะ อ่ะ เราจะมาลากเส้นจับคู่กัน เอาตัวแรกจับคู่กับตัวแรกนะคะแล้วก็จะได้เป็น H ใหญ่ H เล็ก ตัวแรกจับคู่กับตัวหลัง ก็ได้เป็น H ใหญ่ H เล็ก ตัวตัวหลังจับคู่กับตัวแรก ก็ H ใหญ่ H เล็ก และตัวหลังจับคู่กับตัวหลังค่ะก็เป็น H ใหญ่ H เล็กเหมือนกัน จะสังเกตว่าเราเนี่ย จะได้จีโนไทป์ของลูกแบบเดียวใช่ไหมก็คือ H ใหญ่ H เล็กและจีโนไทป์แบบนี้ในแกะเพศผู้เนี่ยก็จะแสดงลักษณะเขายาวใช่ไหมคะ อ่ะเราก็จะสรุปได้แล้วว่าถ้าพ่อและแม่มีจีโนไทป์แบบใน choice ข้อห้าเนี่ยลูกที่ออกมาเนี่ยเพศผู้จะมีลักษณะเขายาวได้แบบเดียวซึ่งมันก็ขัดแย้งกับที่เขาบอกว่าลูกตัวผู้ที่เกิดขึ้นเนี่ยมีทั้งเขายาวและเขากุดเพราะฉะนั้นสำหรับ choice ข้อห้าก็เลย ผิดนั่นเองค่ะ อ่ะสรุปเลยนะคะสำหรับข้อนี้เนี่ยเราก็จะได้ว่าเอ่อจีโนไทป์ของแกะที่เป็นแม่และพ่อเนี่ยที่ทำให้ลูกตัวผู้ที่เกิดขึ้นมีทั้งเขายาวและเขากุดเนี่ย ก็คือจีโนไทป์ H ใหญ่ H เล็กและ H เล็ก H เล็กตามลำดับนั่นเองค่ะก็ตรงกับ choice ข้อสามนะคะ สำหรับโจทย์ข้อนี้เนี่ยน้องๆก็ต้องรู้ก่อนเนอะอันดับแรกเลยต้องรู้ว่า ลักษณะ sex limited เนี่ยมันคืออะไรนะคะแล้วก็ต้องรู้ว่า จีโนไทป์แต่ละแบบเนี่ยในแกะเพศผู้และแกะเพศเมียเนี่ยจะแสดงลักษณะที่มันแตกต่างกันยังไงบ้างแล้วก็ถึงจะมาคิดในแต่ละ choice นะคะว่า เออจีโนไทป์ของแม่และพ่อในแต่ละ choice เนี่ยจะให้ลูกตัวผู้ที่มีลักษณะตามที่โจทย์เขากำหนดได้ยังไงบ้างนะคะอ่ะ
เรียนจบแล้ว อย่าลืม เข้าไปฝึกทำข้อสอบแบบจับเวลา ในแอป Nestle School กันด้วยนะจ๊ะ ถ้าน้องๆมีคำถามสงสัย ไม่เข้าใจตรงไหน ถามมาในแอปได้เลย และพี่ๆจะรีบเข้าไปตอบให้นะคะ
ความรู้มีเป็นหมื่นคลิป แต่ตอนนี้มีไอติมอยู่แท่งเดียวนะคะ อืม